มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมรี่พายจัดหนักนะคะ เหมาซื้อผักคุณยายจนหมดร้าน พร้อมพาตัดแว่นซื้อของให้ขายค่ะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พายหรือว่าพิมพันธ์สรันรัตน์ที่ว่างจากการขายของแล้วจะออกช่วยเหลือผู้ที่ยากจนนะคะ เพราะว่าตนเองนั้นเคยยากจนมาก่อนค่ะ ล่าสุดนะคะในระหว่างการเดินทางออกตลาดนั้นพิมรี่พายยังได้เหมาขนมของคุณยายคนหนึ่งซึ่งตั้งแผงขายของอยู่ในตลาดจนหมดนะคะ ก่อนที่จะให้ขนมที่เหมามานั้นแก่ร้านขายของข้างๆคุณยาย และเอาไว้แจกให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็พายายเพียรนะคะไปร้านตัดแว่น เนื่องจากคุณยายสุขภาพตาไม่ค่อยจะดีมากค่ะ ตามัวนะคะข้างขวาหนึ่งข้าง ต่อจากนั้นก็ได้ไปที่ร้านขายของส่งเพื่อลงทุนซื้อของให้กับคุณยายเพียรเอาไปขาย ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านของยายเพียรพร้อมกับให้เงินยายเพียรไปจ่ายค่าไฟ และเป็นทุนก้นถุงสำหรับการขายของครั้งต่อไปค่ะ หลังจากนั้นมีการเผยแพร่ออกไป โดยมีผู้ใช้งานโลกโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมพิมรี่พายเป็นจำนวนมากนะคะ ต่างขอบคุณเธอที่เข้าไปช่วยเหลืออุดหนุนคุณยายพร้อมกับยกให้เธอเป็นนางฟ้าเดินดิน และขอให้เธอพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถือเป็นเหตุการณ์ที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากเพราะว่าสาวพิมรี่พายนั้น ได้ช่วยเหลือคนที่ยากจน เพราะว่าตนเองนั้นเคยยากจนมาก่อนนะคะ ขอให้ทำความดีแบบนี้ต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ